อลังการงานแกงขี้เหล็กครับผม พี่น้องครับผม มื้อนี้นำเสนอเมนูครับ แกงขี้เหล็กครับผม ปุ้ย หอมออกดังทวนๆ พี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมาได้กินนำกันนะครับผม อ้าว ปื้ย ใส่ไปสามถุงครับ ถุงละสามก้อนครับพี่น้องครับ ปื้ย ข้นทวนๆ ครับพี่น้องเอ้ย นะ เอายานางใส่ละครับ ปั่นยานางใส่ครับผม ถิ่มลงเฮาก็กรองครับ ในคั้นเอาน้ำยานางลงครับพี่น้องครับ เอ้ย บอกเลยว่าสูตรนี้ขมอำลำ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ต้มหลายน้ำครับผม ปื้ย น้ำยานางลงปั๊บ อันนี้คือผงชูรสอีสานครับผม น้ำยานางครับผม นี่แหละครับ ผงชูรสอีสาน อูมามิของอีสานบ้านเฮาครับ เครือใบยานางครับ ปั่นครับ บ่ได้ตำครับผม นี่ อันนี้ก็ทีเด็ดคือกันครับ อันนี้คือข้าวเบือครับผม ตำให้มันแหลกๆ แหน่จักหน่อยครับ แล้วก็ต้มให้มันสุกครับผม บ่สุกขี้แตกครับพี่น้องครับผม ลงไปครับ ขันที่สองครับผม เอ้ย เดือดฟดๆๆๆ ครับ หอมออกนอกจอครับพี่น้องครับผม อันนี้เฮาบ่มีหนังเด้อครับเด้อ หนังหาแล้วเบิด บ้านพระลานชัยบ่มีครับ เฮาก็เลยเอาใส่เป็นหมูสามชั้นครับ เทเบะลงไปครับผม ครับพี่น้องครับ เอ้ย ออกนอกจอดังทวนๆ ครับพี่น้องเอ้ย หอมตำดังตึงเลยพี่น้อง เอาคนๆ โคเลโคเลแหน่จักหน่อยครับผม นี่แหละครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับผม แกงขี้เหล็กครับผม ขมอำลำ อ้าว ปรุงครับบัดนี้ สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ อาหารอีสานครับ คือน้ำปลาแดกครับ ยี่ห้อหยังก็ได้ครับ เทลงไปโลดครับพี่น้องครับ หอมทวนๆ นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่เคิ่งกระปุกครับ สิบ่แซ่บจั่งใดพี่น้องเอ้ย ว้าย อย่าว่า น้ำปลาลงครับ หอมขึ้นมาบัดนี้ ตำดังตึงบัดนี้ นี่ บักพริกหลอครับ อันนี้บักพริกนี่สิเป็นบักพริกเครือครับ มันยาวครับผม บักพริกหลอมันสั้นครับ อันนี้บักพริกเครือมันเลยยาวคาศอกว่าซั่น ป๊าด ฟดอกๆๆ พี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่แหละครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับผม สุดยอดดีๆ ครับ ผักชีลาวต้นหอมครับ บึบ วะลงไป เอ้ย สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย ขาดอย่างเดียวครับ อัน ผักอันเนี้ยนะ ผักหยุด ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศบ่มี เอาซ้ำแซ่บใส่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ หอมทวนๆ ให้เขาครับ ปื้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าด แกงขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นครับพี่น้องครับ เพราะว่าหนังงัวเฮาบ่มีครับพี่น้องเอ้ย สดร้อนๆ นำกันครับ อาหารอีสานครับผม พากินพาเที่ยวอาหารอีสานครับ